ตัวอะไรนะ คนครับนั่นมันตัวอะไรกันครับ ต้องล็อกอินนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย เช็คอีวัน ไอ ดี ครับ don't trust them นะครับ ดูดิดูดิ นั่นไม่กัดมันอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ สาม
อ๋อนึกว่าจะไปนอน
ว้ายเหี้ยกูตายเลยครับ อ้าวตาย
ข้างหลังกูมีเหี้ยอะไรข้างหลังกูมีเหี้ยอะไรเอ้ยตีอะไรเต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ครับ
เอาเข้าไปด้วยอ่ะ เสียคณินตายห่า